ของเขาเนี่ย ตำราจะ มีทั้งตำรา ที่เป็นเอกสาร และตำราที่ อยู่ที่ตัวของเราแต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าลูกอยากจดผิดไหม
ไม่ผิด
ไม่ผิดลูกว่าอยากจดผิดไหม
ไม่ผิด
ไม่ผิดแต่ของโรงเรียนเนี่ยจะย้ำคิดและย้ำทำ เข้าใจคำว่าย้ำคิดและย้ำทำบ่ลูกแล้วสิ่งเราเนี่ยสิ่งที่แม่กำลังให้ลูกเนี่ย
ให้จำ
มันจะมีอยู่ใน Google
อ่าฮะ
อยู่โรงเรียนจะไม่มีเอกสาร
ค่ะ
เอกสารที่ไม่โกหกลูกลองจับเบิ่งเจ้าของ นี่คือเอกสารที่ไม่โกหกเพราะว่าลูกมาเรียนเป็นหยังเป็นหมอ บัดนี้ถ้ามิเป็นหมอเนี่ยลูกถ้าลูกเอาแค่ จังเสียมันก็คือแค่หยัง แค่ มันก็คือแค่นี้แต่สิ่งที่ไม่โกหกตัวลูกก็คือตัวของตัวลูกเอง ลูกให้เข้าใจนะเอกสารตำราเล่มที่ไม่โกหกตัวเราเลยก็คือตัวของตัวเรา
จ้ะ
บัดนี้คือยกตัวอย่างเดินมาตรงนี้บัดนี้ลูกยกตัวอย่างเนี่ยเหมือนอย่างเส้น เนี่ยลูกจะต้องเป็นหมอที่แม่บอกตลอดเวลาว่าลูกต้องเข้าใจเส้นและจุด
ค่ะ
บัดนี้ถ้าลูกมองเส้นเนี่ยมองเส้นในตำรา แบบเนี่ยถ้าเขาบอกว่าเอ้าตรงนี้คือเส้นอันนั้นเส้นอันนี้ ลูกรู้ยังไงว่าที่เขาวาดลงไปเนี่ยมันจะใช่เส้นที่เรากำลังเรียน เข้าใจความหมายเนาะ
จ้ะ
อันนี้ก็คือเป็นแค่องค์อย่าง องค์ประกอบแต่สิ่งที่ไม่โกหกเราก็คือที่แม่จับกับ
ประกอบ
คนสวยเมื่อวานนี้นี่แหละคือสิ่งที่แม่อยากได้แม่ไม่อยากได้ให้ลูกเป็นอันนี้
อืม
ลูกเข้าใจความหมายเนาะเพราะฉะนั้นลูกอยากจดหรือไม่จดมันก็สิทธิ์ของลูก
ค่ะ อืม
แต่แม่บอกเลยว่าจดไปแล้วลูกออกไปอ่านบ่ก็ไม่อ่านเหมือนเดิมเพราะโรงเรียนเราจะเป็นโรงเรียนที่ย้ำคิดและย้ำทำ แล้วครูหน่อยเนี่ยถ้าเบิ่งสมญานามครูหน่อยจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ กวนๆ หนูเข้าใจคำว่ากวนบ่แม่จะเป็นคนที่กวนๆนิดนึงแล้วก็เป็นคนกล้าที่จะพูดในสิ่งที่จังซี่ออกสื่อ แม่บอกเลยว่าถึงลูกเอาตำราพวกนี้ไปปันใดกระซังลูกก็ไม่ไปดู แต่ตำราที่ไม่โกหกก็คือตัวของตัวลูก โอเคเข้าใจเนาะโรงเรียนเราจะให้แบบนี้ แต่ลูกต้องเข้าใจตรงนี้เสร็จเรียบร้อย โรงเรียนจะไม่ได้ให้แค่นี้ ลูกจะต้องเข้าใจเพราะว่าอยู่โรงเรียนเนี่ยแม่จะเอาทั้งกายวิภาคของเท้า ใส่ลงไปในท่านวด คือนวดจะไม่เหมือนมันจะมีความแตกต่างเข้าใจว่าแตกต่างบ่ลูกต้องเข้าใจในสิ่งที่บัดนี้ถ้าลูกเข้าใจพวกนี้ปั๊บเนี่ยเวลาลูกลงนวดเนี่ยมันจะสนุกกับมัน ลูกเห็นว่าของที่รุ่นพี่เขาทำไมเขาท่องมั่นนะลูกเพราะเขาก่อนที่เขาจะลงเรียนเขาก็ต้องเป็นแบบนี้ก่อน บ่แม่นว่าอยู่ๆแม่จะจับให้พวกลูกลงบ่แม่นลูกมาเจอกลุ่มที่เขาจะต้องจบแล้ว กลุ่มที่เขาจะต้องรีบไปแล้ว มันก็เกิดการยังสับสนเข้าใจว่าสับสนบ่แต่ที่นี่นะตัวแม่เองเนี่ยแม่จะไม่ปล่อยให้นักเรียนสับสน
ใช่
แม่จะต้องมาอย่างมาย้ำมาย้ำลูกเข้าใจคำว่าย้ำเนาะอ้าวพอลูกเข้าใจตรงนี้เสร็จเรียบร้อยไปที่น่ะในอันนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ในสทนแล้วถ้าอยากได้ก็ไปปริ้นเอา เดี๋ยวลูกนะแต่บัดที่นี้ถ้าลูกไปซื้อเป็นแผ่นมาน่ะมันค่อนข้างที่จะไม่ตรงกับตรงนี้ มันจะไม่ตรงจริงบัดนี้เราดูตำราก่อนแล้วค่อยลงจริงบัดนี้ลูก มาเบิ่งตรงนี้ นี่มาเบิ่งตรงนี้บัดนี้ลูกจะได้ยินเสียงที่แม่พาทองตลอดเวลา บังคับเลือดและความร้อนไปตรงนั้นตรงนี้นี่ก็คือจุดที่เขาทำวิจัยออกมาเรียบร้อยแล้วว่ากดตรงนี้มันจะไปตรงนี้จริง ถ้ามันไม่ไปเหมือนอย่างที่บอกก็แสดงว่าลูกกดมาถึงจุด เขาจะความหมายเนาะบัดนี้จุดพวกนี้เนี่ยมันก็มีอยู่ใน Google เหมือนกัน ลูกเขียนเข้าไปในนวดราชสำนัก เขาจะมีบอกเลยว่าสัญญาณนั่นสัญญาณนี่มันจะออกไปแบบนี้แต่บัดนี้ถ้าลูกเรียนกับแม่เนี่ยแม่บอกเลยว่าลูกบ่ต้องไปจดบ่ต้องไปหยังเพราะว่ามันหยังมันพูดทุกวันมันก็จะเกิดอย่างลูกเกิดความเคยชินถึงลูกจะมีเวลาแค่อาทิตย์เดียว มันก็สามารถทำให้ลูกจำได้แต่ว่าห้ามถามคนอื่นแค่นั้นเองลูกตั้งสติตอนแม่สอนเดี๋ยวลูกนะตั้งสติที่ตัวลูกเองมูกับว่าต้องไปบอกมูว่ามันเป็นจังสี่จังสี่ไม่ต้องไปบอกกันลูกเรารู้ยังไงว่าสิ่งที่เราบอกเพื่อนมันจะถูก เข้าใจความหมายเนาะเพราะฉะนั้นแม่จะเป็นคนที่ติวให้ก่อนแม่ถึงจะพาลง เข้าใจความหมายพอลูกได้อันนี้เสร็จปุ๊บอ่ะเนี่ยเข้าใจจุดเข้าใจจุดอันนี้คือตำราที่ไม่มีชีวิต ก็คือแค่อย่างแค่เขียนลงไปแต่สิ่งที่บอกลูกได้ดีที่สุดก็คือจังลูกกดเพื่อนลงไป ที่มูกดลูกลงไปวันที่ลูกมานะมันไปตามที่แม่บอกจริงบอกนี่แหละคือตำราเล่มที่สำคัญที่สุด ของโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานี เดี๋ยวลูกนะมันจะต้องเป็นตามตรงนี้บัดนี้ถ้าลูกอยากได้ฉบับย่อลูกก็ค่อยมาทายเอาค่อยมาทายเอาบัดนี้อันใดอยู่หลังเพิ่นกะ ขอเพิ่นเดี๋ยวแม่พาขอเพิ่นดอก เสร็จแล้วตรงนี้ไปที่เนี่ย อันต่อมาเนี่ยลูกอันต่อมา อันนี้เนี่ย ลูกจะเจอเยอะที่สุด นี่คืออาการของคนที่เขามาหาเรา แต่อันนี้พวกลูกพอท่านได้เรียนมันก็จะเกิดการงงนิดหนึ่ง แต่บัดนี้แม่ก็จะให้ก็คือลูกเบิ้งเนี่ยจากคอนี่ ถึงนี่ เนี่ยถึงแค่ตรงนี้บัดนี้มันจะเป็นศัพท์ของ คนที่จะไปสอบใบประกอบโรคศิลป์ เขาไม่ต้องไปจำแบบของข้าเจ้าเราก็จำสไตล์ของเรา จำสไตล์ของเขาก็คืออย่าง1 กลาง 4 4 กลาง 1บังคับเลือดและความร้อนไปตรงนั้นตรงนี้จำแค่อย่างนี้แต่มันจะเป็นอันนี้ โอเคมันจะเป็นตัวนี้บัดนี้พอพวกลูกเรียนรู้ๆมันก็จะเกิดความเคยชินเองโดยอัตโนมัติบัดนี้ลูกก็เบิ้งว่าเนี่ย มันมาถึงแค่ตรงนี้เนี่ย อันนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับพวกอาการของสะบักจมและคอตกหมอนลูกจะเจอเยอะที่สุดเนี่ยลองเบิ้งง่ายๆเดี๋ยวลูกปวดต้นคอปวดบ่าปวดปีกสะบักบัดนี้ถ้าเราไม่เข้าใจตรงสะบักเดี๋ยวแม่ก็จะบอกอีกทีนึงชาลงแขนล้าวลงหน้าอก หายใจขัดปวดเบ้าตามึนงงวินเวียนศีรษะอันนี้คือเป็นอาการที่หนูจะต้องไปเจอเยอะที่สุด หนูเวลาหนูกดหนูจะต้องให้เอาตรงนี้ออกให้ได้เนี่ยที่เราไปเจอเยอะที่สุดบัดนี้ถ้าเรารู้แล้วลูกว่าเข้าใจตรงนี้ปั๊บเนี่ย เวลาลูกไปกดคนอื่นนวดยุดตีน ฉันอยากได้ยุหัว แมนบอมันขัดกันบอแต่บัดนี้ถ้าเป็นตัวแม่เองเนี่ยถ้าเราเข้าใจตรงนี้กับเข้าใจกายวิภาคของเท้า เพราะว่าเท้าเนี่ยมันจะเป็นเขตสะท้อนของอวัยวะทุกอย่างอยู่ในร่างกายของตัวเรา แต่คือที่ลูกมาวันแรกลูกเจอที่แม่บอกว่าปวดท้อง ทำไมต้องกดอยู่ที่เท้า นั่นแหละคือมันก็จะงงแต่ทีนี้ถ้าลูกเข้าใจตรงนี้และเข้าใจตรงนั้นใส่ไปมันก็จะง่าย เพราะฉะนั้นก่อนที่เขาจะเรียนอย่างกระซังเราต้องเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังจะเรียนก่อน โอเคตรงนี้เข้าใจแล้วเนาะทีนี้นะแม่ก็จะให้แต่ไม่ได้ให้เป็นศัพท์เหมือนกับของเขาแต่จะเป็นศัพท์ของสไตล์ของเราเองโอเค แล้ววันนี้มาตรงนี้มันก็จะมาเป็นท่านวด เนี่ยจะเป็นท่านวด บัดนี้ท่านวดตรงนี้มันจะเป็นท่านวดของราชสำนัก มันค่อนข้างที่จะนวดยากนิดนึงเพราะว่าราชสำนักเนี่ยเขาจะต้องนั่งตามกฎระเบียบของราชสำนัก แต่ถ้าเป็นเชลยศักดิ์หรือนวดทั่วไปเนี่ย มันจะเป็นนวดแบบใดก็ได้ ลูกอยากเอาหลังไส้ก็ได้ลูกอยากนอนนวดก็คืออย่างที่เหมือนของโรงเรียนเรา แต่ของโรงเรียนเราเนี่ยแม่จะใช้ก็คือทั้งของราชสำนักและเชลยศักดิ์ผสมกัน ก็คือเป็นท่านวดที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากที่อื่นนิดนึง โอเคตรงนี้เข้าใจเนาะอันนี้คือเรียนทฤษฎีเดี๋ยวลูกนะบัดนี้ถ้าลูกอยากได้พวกนี้ เอาไปมันก็คือเก่าลูก เขาใจว่าหมายว่าเอาตัวเราดีที่สุด เดี๋ยวลูกนะเอาตัวเราดีที่สุดไปสำหรับคลิปนี้